ฝนธนสุนทรถวายสไบยักษ์แม่ใหญ่ ล้วงไหโชว์เลขไม่กัก เลขเด็ดประจำหนึ่งมิถุนายนหกหก วันนี้แล้วเป็นวันหวยออก ใครกำลังมองหาเลขเด็ด โค้งสุดท้ายห้ามพลาด เพราะเจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่ง ฝนธนสุนทรออกมาโชว์เลขปิงปองที่ล้วงไหหลังถวายสไบยักษ์แม่ใหญ่ บอกเลขเด็ดงวดนี้ไม่มีกั๊ก พร้อมอวยพรให้แฟนๆโชคดีรับโชคกันทั่วหน้า รู้แบบนี้อย่ารอช้า ไปดูเลยว่าเลขปิงปองฝนธนสุนทรคือเลขอะไร จะได้ไปหาซื้อกันก่อนโดยในอินสตาแกรมของฝนธนสุนทรได้โพสต์รูปภาพและคลิปไปถวายสไบเจ็ดวันเจ็ดสีให้ยักษ์แม่ใหญ่ วัดตะเคียน ข้อความว่ามาถวายสไบเจ็ดวันเจ็ดสีให้ยักษ์แม่ใหญ่ที่วัดตะเคียนค่ะ ยักษ์แม่ใหญ่ใจดี ขออะไรให้หมดเลยและเธอได้โพสต์คลิปบรรยากาศและคลิปล้วงไหขอเลขเด็ดว่ามาถวายสไบยักษ์แม่ใหญ่ พร้อมจับปิงปองมาฝากด้วย ขอให้โชคดีกันทั่วหน้านะคะโดยสาวฝนพูดในวิดีโอว่ามีอยู่สามไหพอดี หลักหน่วยหลักสิบ แล้วก็หลักร้อย ซึ่งเจ้าตัวได้หยิบหลักหน่วยเป็นเลขแปด หลักสิบเป็นเลขหนึ่ง และหลักสุดท้ายหลักร้อยเป็นเลขสาม ซึ่งเรียงเลขที่เจ้าตัวจับทั้งสามหลักได้เป็นเลขดังนี้ เลขสามตัวเป็น แปดหนึ่งสาม สามหนึ่งแปด หนึ่งสามแปด แปดสามหนึ่ง เลขสองตัวเป็นเลข แปดหนึ่ง หนึ่งแปด สามหนึ่ง หนึ่งสาม สามแปด และแปดสาม